สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สรุปผลคัดบอลโลกโซนเอเชียทีมชาติไทยพ่ายบิวเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสซี่ถล่มยับ สรุปผลคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับทีมชาติไทยพ่ายจีนบุดหวิด หนึ่งสอง ขณะที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นและออสเตรเลียดาหน้าถล่มคู่แข่งยับประเดิมศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นกันที่กลุ่ม A นะฮะ กาตาร์ชนะอัฟกานิสถานไป แปด ประตูต่อหนึ่ง คูเวตแพ้อินเดีย ศูนย์หนึ่ง กลุ่ม B ญี่ปุ่นชนะเมียนมาไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ซีเรียชนะเกาหลีเหนือไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ กลุ่ม C เกาหลีใต้ชนะสิงคโปร์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ไทยแพ้จีน หนึ่งสอง กลุ่ม D มาเลเซียชนะคีร์กิสถาน สี่สาม โอมานชนะไต้หวัน สามศูนย์ กลุ่ม E อิหร่านชนะฮ่องกง สี่ศูนย์ เติร์กเมนิสถานแพ้อุซเบกิสถาน หนึ่งสาม กลุ่ม F ฟิลิปปินส์แพ้เวียดนาม สองศูนย์ อิรักชนะอินโดนีเซีย ห้าหนึ่ง กลุ่ม G ทาจิกิสถานเสมอจอร์แดน หนึ่งหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียชนะปากีสถาน สี่ศูนย์ กลุ่ม H เยเมนแพ้บาห์เรน สองศูนย์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชนะเนปาล สี่ศูนย์ และกลุ่ม I ออสเตรเลียชนะบังกลาเทศ เจ็ดศูนย์ เลบานอนเสมอปาเลสไตน์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอ้โห มาโน่โพกิ้งเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไม่ได้ มาโน่โพกิ้งได้ผู้เล่นชุดเต็มระบบ และทีมที่ดีที่สุดด้วยในประวัติศาสตร์รอบหลายปีก่อนพ่ายคาบ้านให้กับทีมชาติจีนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง มาโน่โพกิ้งให้สัมภาษณ์หลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดแรก โดยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมผิดหวังมากๆกับการพ่ายแพ้ในเกมนี้มันสำคัญมากๆสำหรับเราขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ตั้งแต่ต้นจนจบเกมเพราะจีนคือคู่แข่งสำคัญในการแย่งผ่านเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยเราไม่สามารถหมดหวังได้เราจำเป็นจะต้องกลับมาให้ได้เพราะอีกห้าวันต่อจากนี้เราต้องพบกับสิงคโปร์ในวันนี้ทีมชาติไทยสร้างโอกาสได้เยอะแต่จบสกอร์ไม่ดีเองไม่คมเราจำเป็นจะต้องมีสมาธิและพรุ่งนี้จะกลับมาทำงานกันใหม่เราควรที่จะทำได้ดีกว่านี้การเสียสองลูกก็คือการโดนสวนกลับทั้งหมดเราจะทำให้ดีกว่าเดิมมันเหมือนกับทั่วโลกนั่นแหละอาจไม่ได้มีเวลาเก็บตัวนานเพราะเรารวมตัวกันน้อยจะมาต้องแก้ไขผิดพลาดกันและปรับปรุงกันต่อไป ทีมที่เราเรียกมานั้นทั้งหมด ยี่สิบหก คน นั่นคือนักเตะที่ดีที่สุดแล้วและมีผู้เล่นที่เพียงพอแม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บไปหลายคนในเกมนี้โดย ยี่สิบหก คนที่เรียกมาจะพอกับการทดแทนชนาธิปและมีผู้เล่นทดแทนพรรษาได้ส่วนสารัชเองก็เล่นในตำแหน่งชนาธิปได้เราต้องมุ่งมั่นกับเกมพบกับสิงคโปร์ โดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ ก็ไม่มีข้ออ้างแล้วนะครับนักเตะก็เต็มมือนะฮะจับจ่ายแล้วก็ส่งลงสนามได้ ได้เต็มมือเลยนะครับมาครบทุกคนนะฮะแต่ผลงานไม่ดีเลยทีเดียว งานเข้าช้างศึกนัดสองทีมชาติไทยสอกขาดแข้งตัวหลักถึงสองราย งานเข้าแล้วนะครับทัพช้างศึกของเราหลังทีมชาติไทยสถานการณ์พลิกพ่ายคาบ้านกับทีมชาติจีนประเดิมนัดแรกคัดบอลโลกโซนเอเชียล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยสองงานเข้าโดยมาโน่ โพลกิ้งอาจพลาดการใช้งานสองแข้งหลักในนัดที่สองที่จะบุกไปเยือนสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยทั้งชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมที่นัดที่สองนั้นนะครับอาจจะไม่ลงเล่นเพราะมีการบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออก นัดเจอกับจีนโดยเล่นต่อไม่ไหวในช่วงครึ่งหลังคาดมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าส่วนพรรษาเหมวิบูลย์กองหลังคนสำคัญที่ถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วให้มานูเอลทัมเบียลงไปเล่นแทนก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับงานเข้า ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกคัดบอลโลกดวลกับทีมชาติจีน พ่ายต่อทีมชาติจีนคาบ้านณสนามราชมังคลากีฬาสถานประเดิมด้วยความพ่ายแพ้ในนัดแรกของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย วันนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนๆอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรกคัดบอลโลกกันหน่อยนะครับที่ดวลกับทีมชาติจีน คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะไทยแลนด์หวังว่าอย่างน้อยทีมจากอาเซียนอย่างน้อยหนึ่งทีมที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกในครั้งนี้ได้ขอให้โชคดี คอมเมนต์ต่อไปกลับมาให้ได้นะไทยแลนด์แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมอีกจากแฟนมาเล คอมเมนต์ต่อมาโชคไม่ดีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปลองทีมก่อนนัดต่อไปแล้วค่อยเอาจริงจัง คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้ดีมากนะแต่น่าเสียดายหวังว่าไทยจะเข้ารอบสามได้นะเอานะ คอมเมนต์ต่อมามาโน่ โพลกิ้งแท็กติกห่วยมากนะ คอมเมนต์ต่อไปความฝันฟุตบอลโลกของไทยใกล้จะผ่านไปแล้วขออภัยในความซื่อสัตย์ คอมเมนต์ต่อไปหวังว่าไทยจะชนะในนัดต่อไปนะเป็นกำลังใจจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมากลับมาแข็งแกร่งนะประเทศไทยจากอาเซียนสู่อาเซียน คอมเมนต์ต่อไปฉันเสียใจกับประเทศไทยมากดูแมตช์นี้ไทยเล่นได้ดีมากบอกตามตรง คอมเมนต์ต่อมาไทยไม่โชคดีไทยเล่นได้ดีมากจากแฟนเวียดนามขอให้โชคดีนัดต่อไปจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเกมที่ดีของไทยแลนด์นะสมควรที่จะชนะ คอมเมนต์ต่อไประดับอย่างไทยไม่สามารถเอาชนะประเทศอื่นนอกจากอาเซียนได้หรอก และคอมเมนต์สุดท้ายความพ่ายแพ้เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น ส่องคอมเมนต์แฟนบอลไทยจี้ปมเวียดนามยังดีกว่าอยากได้ซิโก้คืนทีมหลังจากจบเกมทีมชาติไทยของเราลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียประเดิมด้วยการพ่ายแพ้ต่อจีนไป หนึ่งสอง ทำให้แฟนบอลหลายคนไม่พอใจผลงานของทีมทัพช้างศึกและฟุตบอลไทยในช่วงหลังๆนับว่าแย่อย่างมากแถมยังมีประเด็นเกิดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เรื่องลิขสิทธิ์ไทยลีกนักเตะไม่บุญทีมสโมสรไม่ยอมปล่อยตัวหลักมานามทีมชาติก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นเกมอุ่นเครื่องในยุโรปแพ้จอร์เจีย แปดศูนย์ และมาแพ้ทีมมังกรแดงจากจีนที่ครั้งนี้มีผู้เล่นฟูลทีมกระทั่งหลังจบเกมมีแฟนบอลบางส่วนไม่พอใจโดยล็อกเป้าในการทำทีมของมาโน่ โพลกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยแถมยังมีการเอาไปเปรียบเทียบกับทีมเพื่อนบ้านบางคนก็อยากให้นำซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาคุมทัพทีมชาติไทยอีกครั้งวันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยกันหน่อยนะครับจี้ปมนะฮะเวียดนามยังดีกว่าและอยากได้โค้ชซิโก้คืนทีมคุมทัพทีมชาติไทย คอมเมนต์ที่หนึ่งเดิมๆเหมือนเดิมทำใจไว้แล้วล่ะกับทีมโค้ชชุดนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็คงเหมือนเดิมนี่แหละครับ คอมเมนต์ต่อไปรูปแบบของโค้ชคนนี้ทำให้เราไม่ได้คาดหวังอะไรจึงไม่ผิดหวังมาก คอมเมนต์ต่อไปไม่หวังจะไม่ผิดหวังคิดไว้แล้วแต่ยังแอบหวังสุดท้ายก็พังทลายเชียร์กันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาโอกาสครั้งที่ดีที่สุดที่เราจะได้ไปบอลโลกแต่กลับทำมันจบพังพินาศตั้งแต่นัดแรกบัดซบจริงๆคอมเมนต์ต่อไปอย่าเพิ่งมองไปไกลถึงบอลโลกเลยครับเอาท็อปสิบเอเชียให้ได้ก่อนอันดับโลกยังแซงเวียดนามไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาผมมองว่าไม่มีใครทำได้ดีเท่าพี่โก้หรอกนะสไตล์การเล่นที่มันชัดเจนถึงจะแพ้ก็แพ้แบบหลังชนฝาถ้าไม่มีพี่โก้ในวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้ลองมองย้อนกลับไปในอดีตในวันที่ฟุตบอลไทยตกต่ำดูสุดๆใครที่สร้างนักเตะสร้างทีมขึ้นมาใหม่กอบกู้ศรัทธาแฟนบอลกลับมามีแต่พี่โก้นะ คอมเมนต์ต่อมาทุกวันนี้ยังงงๆว่าเอามาคุมทีมระดับทีมชาติได้ยังไงผลงานไม่มีอะไรเลยสมัยคุม บี ยู ตัวผู้เล่นก็ดีๆทั้งนั้นคุมทีมก็หลายปีไม่ใช่ไม่มีเวลาเลยเหมือนเซาเกตที่คุมทีมชาติอังกฤษไม่มีผลงานเข้าตาสักอย่างแต่เอามาคุมระดับทีมชาติ และคอมเมนต์สุดท้ายไม่ต้องไปโทษแป้งไปโทษสมาคมจัดการโปรแกรมการแข่งขันในลีกไปลองดูโปรแกรม เอ เอฟ ซี จัดว่ากระชั้นชิดไหมการเก็บตัวก็ไม่มีมีที่ไหนเตะทั้งปีนักเตะไม่ได้พักบอลลีกบอลถ้วยสโมสรนักเตะไม่ได้หยุดพักลีกอังกฤษปิดแต่ลีกไทยเตะไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยการเก็บตัวก็น้อยฝากไปถามนายกสมาคมสมยศดูนะเงินสนับสนุนมียังสปอนเซอร์ในลีกมียัง นี่คือความรู้สึกของแฟนบอลชาวไทยนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน